Automaton เจ้าพวกหุ่นยนต์ไร้สติปัญญาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะและใช้ความรุนแรงตามสไตล์พวกสังคมนิยมเป็นหนึ่งในศัตรูที่อันตรายมากๆครับเพราะการต่อสู้กับพวกมันนั้นจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากพวก Terminid โดยสิ้นเชิงคือไอ้พวกแมลงอ่ะมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราไปบดขยี้พวกมันแต่สำหรับพวก automaton ความรู้สึกเหล่านั้นมันจะเปลี่ยนไป เพราะศัตรูที่เราสู้อยู่มันมีปืนทำให้พวกเราเหล่า Helldiver จะถูกสลับบทบาทกลายมาเป็นผู้โดนบดขยี้ซะแทนด้วยปืนเลเซอร์สีแดงปืนใหญ่และก็ไฟ นี่คือความจริงที่ยากต่อการยอมรับครับว่าไอ้พวกหุ่นนี้มันแข็งแกร่งผมเสียเพื่อนดีๆไปหลายร้อยคนแล้วครับกับไอ้พวกหุ่นพวกนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับผมในฐานะผู้ชำนาญการพิเศษด้านกลยุทธ์ในการต่อสู้กับ automaton ร้อยโทจอห์นแม็กซ์และเพื่อนๆในหน่วยที่แสนน่ารักของผมจะมาจัดอันดับความโหดของไอ้พวกหุ่นไร้สมองนี้กันตั้งแต่พวกกากหมาไปสู่พวกหุ่นที่สู้ได้ยากสุดๆเรามาเริ่มต้นที่หุ่นตัวแรกกันก่อนดีกว่า Trooper เหล่าทหารแนวหน้าที่เรียกได้ว่าอ่อนแอและเปราะบางที่สุดแต่ก็มีจำนวนเยอะที่สุดเช่นกันด้วยความบางของพวกมันเนี่ยมันมักจะถูกยิงร่วงได้ง่ายๆด้วยการใช้ปืนหลักยิงใส่เพียงไม่กี่นัดเท่านั้นแถมยังแพ้ทางอาวุธจำพวกระเบิดเป็นพิเศษจุดเด่นเพียงจุดเดียวของพวกมันก็คือความหลากหลายนี่แหละครับโดยพวกมันจะมีหลายหน่วยแยกย่อยซึ่งจะมีรูปแบบการต่อสู้ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าทีละหน่วยเลยนะครับว่าพวกมันมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนบ้างเริ่มต้นที่ Trooper ปกติหน่วยหุ่นยนต์เบาติดอาวุธด้วยปืนไรเฟิลฟิวชั่นแล้วก็ระเบิดมือเป็นพวกหุ่นกระป๋องแนวหน้าที่จืดชืดที่สุดไร้ความน่าเกรงขามตัวนี้เจอได้ค่อนข้างบ่อยครับเห็นหน้าจนเบื่อ Brawler หน่วยที่เน้นโจมตีในระยะประชิดด้วยมีดคู่ตรงข้อมือทั้งสองข้างเมื่อพวกมันเห็นเรานะครับมันจะวิ่งเข้าหาเราแทบจะในทันทีหวังที่จะตัดหัวเราทิ้งแต่ยังโชคดีนะครับที่มันอ่อนแอมากๆโดนสกัดได้ง่าย แต่ก็ห้ามประมาทเป็นอันขาดไม่งั้นมันสับคนยับแน่นอน โอ้ย Commissar นิยามง่ายๆของเจ้าตัวนี้ก็คือส่วนผสมระหว่าง Trooper กับ Brawler มันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งการยิงปืนพกจากระยะไกลหรือจะเป็นการต่อสู้ด้วยมีดแต่ดูยังไงแล้วมันก็ไม่ค่อยสุดสักทางที่ผมเคยสู้มามันไม่ค่อยเก่งอะ Rocket Rider หน่วยหุ่นยนต์เบาที่ติดจรวดเป็นอาวุธหลักเจ้าตัวนี้เริ่มมีความอันตรายเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครับ <laughs> เริ่มละด้วยความที่มันเป็นอาวุธจำพวกระเบิดมันสามารถทำให้ตัวเราลอยได้เลยถึงแม้ว่าจะไม่โดนยิงแบบตรงๆก็ตาม damage มันไม่ถึงขั้นเอาตายครับแต่มันทำให้เราเสียจังหวะแค่นั้นแหละ Marauder หน่วยย่อยที่ถูกตีบวกเสริมกำลังด้วยปืนไรเฟิลฟิวชั่นและระเบิดมือในภาพรวมมันจะมีพฤติกรรมคล้ายกับ Trooper ต่างกันเพียงแค่มีเกราะลำตัวที่หนากว่าเล็กน้อย MG Rider หน่วยย่อยอีกหน่วยหนึ่งที่ถูกเสริมกำลังด้วยปืนกลฟิวชั่นและเป้สะพายหลังที่ไวต่อการระเบิด Assault Rider หุ่นยนต์ที่ติดตั้งปืนพกฟิวชั่นและใบมีดตรงข้อมือและ jetpack ที่ทำให้เข้าถึงตัวผู้เล่นได้อย่างรวดเร็ว และหน่วยใหม่ล่าสุดอย่าง Pyro Trooper เจ้าตัวนี้ถือว่าแสบที่สุดแล้วครับมันคือ Trooper ที่พ่นไฟได้ครับสามารถสร้างความเสียหายและทำให้คุณตายได้อย่างรวดเร็วหากว่าฉีดยาไม่ทันหรือไม่ได้ใส่ชุดกันไฟ กระสุนกูหมด กระสุนก็หมด ในภาพรวมของพวก Trooper นะครับ ถ้าเทียบกับพวกหุ่น automaton ทั้งหมด เจ้าตัวนี้ถือว่ากากที่สุดแล้ว อาจจะมีบางตัวที่เก่งบ้าง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่ามันสังกัดอยู่ที่หน่วยไหน Berserker ผมมองว่าไอ้หมอนี่มันคือ Brawler แบบอัปเกรด ที่ทำให้ตัวใหญ่กว่า ถึกกว่า การที่ผมจะโค่นมันได้ก็อาจจะต้องใช้กระสุนเกือบครึ่งแม็กเลย ถ้ามันมากันเยอะๆผมว่ายิงไม่ทันแน่ๆ และใบมีดตรงข้อมือก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นเลื่อยยนต์เหมือนกับ Chainsaw Man ที่สามารถสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมาก โดยมักจะทำให้ Helldiver พิการได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าแย่กว่านั้นก็คือหัวหลุด แต่เอาเข้าจริงเจ้า Berserker เพียงแค่ตัวเดียวมันไม่ใช่ภัยคุกคามที่อันตรายขนาดนั้น แต่ภัยคุกคามที่แท้จริงของพวก Berserker คือพวกมันมักจะเข้ามาเป็นฝูงตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป และสามารถบังคับหรือบีบให้เหล่า Helldiver ต้องออกจากที่กำบัง ซึ่งอาจจะถูกเพื่อนๆของพวกมันยิงใส่ก็ได้ นั่นแหละคือหน้าที่ที่แท้จริงของพวกมัน แต่ถ้าคนอยู่รวมตัวกับเพื่อนๆอีก 3 คนก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ช่วยๆกันยิงที่หัวก็น่าจะเคลียร์ได้ง่ายๆ ผมให้ tier C เลยครับตัวนี้เก่งกว่าพวก Trooper นิดหน่อย Devastator หุ่น automaton ที่มีขนาดใกล้เคียงกับ Berserker ต่างกันตรงที่มีลำตัวที่ล่ำบึกกว่า และส่งผลให้เกราะของมันหนาขึ้นตามไปด้วย โดยเจ้า Devastator เองก็จะมีหลากหลายรูปแบบเหมือนกับ Trooper เลยครับ แต่เรื่องความหลากหลายอาจจะน้อยกว่า เชื่อผมเถอะครับ ถึงมันจะไม่หลากหลายมาก แต่แต่ละตัวนี่ตึงจัด เริ่มต้นกันตรงที่ Devastator เวอร์ชันธรรมดา เป็นหุ่นที่สามารถพบเจอได้ตั้งแต่ความยากระดับ Challenge เป็นต้นไป เรียกได้ว่าเป็น Devastator ที่รับมือได้ง่ายที่สุดแล้ว ด้วยอาวุธที่เป็นปืนเลเซอร์ที่ติดตั้งบนข้อมือ ที่มันไม่ได้มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงขนาดนั้น แต่มันจะเริ่มถูกแทนที่ด้วยตัวที่เก่งกว่า ถ้าหากว่าคุณไปเล่นในระดับความยากสูงๆ ยกตัวอย่างเช่น Heavy Devastator รุ่นที่ถูกติดตั้งด้วยปืนกลฟิวชั่นและโล่ขนาดใหญ่ สามารถป้องกัน damage ที่ถูกยิงเข้ามาได้ เป็น Devastator รุ่นที่มีความถึกมากที่สุดแล้ว แถมปืนของมันก็ยิงได้รัวและถี่สุดๆ ถ้าเผลอไปโดนชุดหนึ่งเต็มๆ ไม่ว่าจะเกราะหนาแค่ไหนก็ตายอยู่ดีครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงมันจะดูถึกแล้วก็ไม่น่าจะมีอาวุธอะไรที่ยิงเข้าไปได้ แต่ตัวมันเองก็แพ้ระเบิด และจุดอ่อนของพวกมันก็อยู่ที่หัวเหมือนกับ Devastator ทุกตัว ถึงแม้ว่ามันจะมีโล่บังอีกชั้นหนึ่งก็เหอะ อาจจะต้องเล็งดีๆหน่อย ไม่ก็ยิงทำลายปืนของมันอะตัดปัญหาซะ
Are you serious, my brother?
Rocket Devastator นี่คือ Devastator ที่ผมเกลียดและชิงชังที่สุด ด้วยที่มันติดตั้ง missile หลายลำกล้องบนที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง และสามารถยิงจรวดความเร็วสูงออกมาเป็นชุด ซึ่งมีความแม่นยำที่สูงเอามากๆ และจรวดของมันสามารถทำให้ Helldiver ตกเป็นเป้าโจมตีของ automaton ตัวอื่นๆได้ หากว่าโดนโจมตีแล้วตัวปลิว ส่วนตัวผมจะมองพวกมันให้เป็นเป้าหมายระดับต้นๆ ที่ควรจะถูกกำจัดแบบด่วนๆเลย ไม่งั้นเหนื่อยแน่ หากว่าเราติดแอนิเมชัน ragdoll อยู่ตลอดเวลา Jet Brigade Devastator รุ่นอัปเกรดที่ถูกติดตั้ง jetpack ไว้สลับเคลื่อนที่เข้าหาตัวผู้เล่นได้อย่างรวดเร็ว พวกมันมักจะให้ความสำคัญกับการบุกโจมตีในระยะประชิด แต่ถึงมันจะดูจ้าบ แต่จุดอ่อนของมันก็อยู่ที่แพ็คหลังของมันนั่นแหละ มันคือระเบิดเคลื่อนที่ชั้นดีเลย ด้วยจุดอ่อนเหล่านี้ทำให้ตัวของมันเองอ่อนแอกว่า Devastator รุ่นปกติซะอีก นอกเหนือจากนี้พวก Devastator ก็จะมีหน่วยพิเศษอย่างพวก Incineration Corps มันก็คือหน่วยที่เน้นใช้ไฟในการโจมตีเป็นหลัก โดย damage ไฟในเกมนี้ที่ค่อนข้างรุนแรง สามารถเผาให้ผู้เล่นตายได้ภายในไม่กี่วินาที ถ้าหากว่าฉีดยาไม่ทัน หรือว่าไม่ได้ใส่ชุดกันไฟทำให้หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ค่อนข้างอันตรายเลยแหละ มี Conflagration Devastator ที่สามารถยิงลูกซองไฟอัดหน้า Helldiver จนตายได้ภายในชุดเดียว อย่างโหด ไฟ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  มี Incendiary MG Devastator และ Incendiary Rocket Devastator ที่จะมีความสามารถเหมือนกับตัวต้นแบบทุกประการ เพิ่มเติมก็คือสถานะไฟคลอกที่พ่วงติดมาด้วย เจ้าพวก Devastator ผมให้ที่ B เลย เป็นหุ่นที่เก่งมาก แต่ถ้าไปเจอหน่วยไฟนะ โอ้โห ฝันร้ายชัดๆ Scout Strider ยานพาหนะลาดตระเวนหุ้มเกราะแบบเดินได้ ที่จะติดอาวุธปืนกลฟิวชั่นที่ด้านหน้า และมีทหารเพียงแค่นายเดียวคอยควบคุมอยู่ น่าจะเป็น trooper ธรรมดานั่นแหละ ถ้าจะให้ผมเทียบ มันจะเหมือนกับพวก ATRT จาก Star Wars แต่ถ้าเป็นในเกมนี้ผมจะเรียกว่าไก่เล็ก เพื่อความง่ายในการสื่อสารกับเพื่อน จุดเด่นของ Scout Strider นะครับ มันก็คือความเร็ว ที่มันสามารถบุกทะลวงเข้าหาผู้เล่นได้แบบตรงๆ แถมเกราะส่วนหัวก็หนาใช้ได้เลยครับ ปืนเล็กๆธรรมดายิงไม่เข้าแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม คนที่ขับอยู่ด้านหลังมันก็เป็นแค่ trooper ที่ตัวบางอยู่แล้ว แค่ยิงไปที่คนขับก็เรียบร้อยครับ จบเกม แต่ถ้าหากว่ามุมไม่ค่อยดี อาวุธที่เกี่ยวข้องกับระเบิดจึงมีบทบาทมากๆ ในการสอยศัตรูที่อยู่หลังกำบังได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าผมจะไปใส่เดี่ยวกับพวก automaton อย่างน้อยผมก็ต้องมีอาวุธอะไรก็ได้ที่เป็นระเบิดติดตัวไปด้วย เหตุผลก็มีไว้สู้กับ Scout Strider นี่แหละ แต่ถ้าในระดับความยากสูงๆ คุณจะได้พบกับ Scout Strider แบบอัปเกรดที่ติดตั้งจรวดเพิ่มเติม และติดตั้งเกราะล้อมรอบคนขับแบบเต็ม max ไว้สำหรับป้องกันการโจมตีแบบ 360 องศา ในภาพรวมเจ้า Reinforced Scout Strider มันจะเก่งกว่าเวอร์ชั่นปกติอยู่เท่าหนึ่งเลย ด้วยอาวุธของมันที่เยอะและรุนแรงกว่า แต่ก็ยังแพ้ระเบิดอยู่ดี ถึงแม้ว่ามันจะติดตั้งเกราะล้อมรอบก็ตาม อ๋อ แล้วก็ไอ้จรวดด้านข้างมันยิงได้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนจุดใหญ่ๆของมันด้วย Scout Strider B แล้วกันครับ
เดี๋ยวผมตั้งป้อมปืนตรงนี้แล้วกัน
ไม่มีแล้วเสียใจเลย
ฮอกหน่วยหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่มีเกราะหนาที่สามารถฆ่า Helldiver ให้ตายได้ภายในไม่กี่วินาที ทุกรอบเลยไอ้นี่ผมมาเมื่อไหร่วงแตกทุกที ถ้าอาวุธไม่พร้อมก็ตัวใครตัวมันละกันครับ ด้วยเกราะที่หนากว่าศัตรูก่อนหน้าทุกตัวทำให้อาวุธที่มีกระสุนเบอร์ใหญ่ๆจึงมีบทบาทเป็นอย่างมาก ที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็น Recoilless Rifle ครับ ผมใช้บ่อยมาก หรือถ้าคุณมีอาวุธที่เบากว่านั้น อาจจะต้องหาจังหวะยิงที่แผงสีส้มด้านหลังที่มันเป็นจุดอ่อนของมัน และแน่นอนครับ เจ้าพวกฮักเองก็จะมีหลายรูปแบบที่เราจะต้องพบเจอด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นพวกฮัก Obliterator ที่มันจะเน้นโจมตีด้วยจรวดเป็นหลักทำให้ผู้เล่นติดแอนิเมชัน ragdoll ยาวๆ จนไม่ต้องผุดต้องเกิด Huk Scorcher ที่ได้ติดตั้งเครื่องพ่นไฟและใบเลื่อยขนาดใหญ่ ซึ่งมันเชี่ยวชาญในการต่อสู้ในระยะประชิด ไอ้นี่มันจะเน้นบุกทะลวงและไล่ผู้เล่นออกจากกำบังด้วยปืนพ่นไฟ ที่ผมได้บอกว่าวงจะแตกอ่ะก็ไอ้ Scorcher เนี่ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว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 ตาย
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดแรงระเบิดแรงระเบิด
Hulk Bruiser อีกหนึ่งเวอร์ชันที่ติดตั้งเครื่องยิงจรวด แล้วก็ปืนฟิวชั่นอัตโนมัติ Jet Brigade Hulk ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วด้วย jetpack ของมัน โอ้โห แค่พูดก็สยองละ และหน่วยใหม่อย่าง Hulk Fire Bomber ที่ได้ติดตั้งเครื่องพ่นไฟขนาดใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดเพลิง ตัวนี้ก็โหดครับ ผมตายมาหลายรอบละ Oh shit สำหรับพวกฮักผมจะให้ที่ A เลย ถ้าจะเปรียบให้มันเป็น Charger ของฝั่ง automaton ก็คงไม่เกินจริงนัก War Strider unit ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเดือนที่ 7 นี้เอง มันก็คือหุ่นยนต์แบบ Walker ที่มีขนาดใหญ่กว่า Scout Strider หลายเท่า ทั้งยังมีเกราะที่หนา และยังติดตั้งปืนเลเซอร์แบบอัตโนมัติ รวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิด ในภาพรวมมันจะเหมือนกับ AT-ST จาก Star Wars เลยครับ และถ้ามันอยู่ในเกมนี้ผมจะเรียกมันว่าไก่ใหญ่ เป็นศัตรูใหม่ที่โคตรโหดเลยครับ โดยรูปแบบการโจมตีที่โคตรโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เลเซอร์ของมันที่โคตรแรง และไหนจะเครื่องยิงลูกระเบิดอีก มาเล่นยิงระเบิดมือใส่พวกเราประมาณ 16 ลูกเลยเป็น skill ที่หลบยากมากๆ แต่ถ้าพวกคุณมี reaction time ที่ดีพอ คุณก็สามารถปัดไอ้พวกระเบิดพวกนั้นได้ แต่จะปัดทันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ระเบิด ปัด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปัดปัด ปัดระเบิดโอ้ยเหี้ยหล่น
อย่างไรก็ตาม ถึงเมื่อมันจะมีอาวุธที่ทรงพลัง แต่มันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ โดยหลักๆแล้วนะครับ เจ้า War Strider ส่วนเป้า สะโพกหรือขา ถึงแม้ว่าจุดเหล่านี้จะมีความทนทานที่สูง แต่ส่วนเหล่านี้ก็คือส่วนที่มีค่าพลังชีวิตที่ต่ำที่สุดแล้ว ถ้าใช้อาวุธหนักก็สามารถโค่นมันได้ด้วยการใช้กระสุนเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ถ้าได้ยิงถูกจุด ของผมน่ะเหรอ หลักๆผมใช้ Recoilless ยิงขาครับ โคตร easy อย่างโชคดีนะครับ ที่ในตอนนี้มันมีแค่ War Strider แค่รุ่นเดียว ในอนาคตก็อาจจะมีรุ่นที่ติด jetpack ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ อย่าให้มีเลย <laughs> ไอ้พวกไก่ใหญ่ผมให้ที่ A ครับ จริงๆมันก็ไม่ยากนะ ถ้าเรา set up อุปกรณ์พร้อมหมดอะแต่ถ้าเริ่มเกมแล้วเจอเลยมันก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะ วิ่ง
เหี้ย ไป
โอ้ย
ฮึบ อืม เอือ
แทง รถถังของฝั่ง automaton เป็นศัตรูที่มีอาวุธที่โคตรทรงพลัง แต่ก็เคลื่อนที่ได้ช้ามากเมื่อเอาไปเทียบกับหุ่นตัวอื่น น่าจะช้าที่สุดในฝั่งหุ่นแล้วครับ แต่มันก็ถูกทดแทนด้วยเกราะที่หนาที่ปืนหลักของเรายิงไม่เข้าแน่นอน เว้นแต่ว่าคุณจะยิงท่อไอเสียสีส้มหลังป้อมปืน หรือคุณจะใช้อาวุธหนักๆก็ได้ ของผมก็เหมือนเดิมครับ Recoilless พอทุกสถาบัน โดยหลักๆ พวกรถถังมันจะมี Annihilator Tank รถถังที่ติดตั้งปืนกลเลเซอร์ และป้อมปืนขนาดใหญ่ ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงที่สุด เนื่องจากมันยิงเป็นระเบิด ถ้าโดนยิงเต็มๆก็คือตัวแตก โอ้ยเฮีย Shredder Tank รถถังที่ติดตั้งปืนใหญ่ฟิวชั่นสี่ลำกล้องทำให้ยิงได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ส่วนตัวผมว่า Annihilator Tank โหดกว่า แต่ป้อมปืนสี่ลำกล้องนี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน อย่าไปยืนอยู่หน้าปากกระบอกปืนนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมานี่ศพไม่สวยแน่ และ Barrager Tank รถถังที่ติดตั้งขีปนาวุธขนาดใหญ่หลายลำกล้อง ที่สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรง หรือจะยิงเป็นปืนครกก็ได้ เป็นรถถังที่พบเจอได้ยากที่สุดแล้วครับ ผมเจอ2คันแรกบ่อยกว่า Barrager ซะอีก ในภาพรวมถือว่าเป็นศัตรูที่อันตรายใช้ได้เลยครับ ด้วยอาวุธและอานุภาพการทำลายล้างที่สูง แต่จุดอ่อนข้อใหญ่ๆของมันก็คือมันช้าครับ และมันก็หันป้อมปืนได้โคตรหนืดทำให้ส่วนมากมันมักจะถูกรับหน้าที่เป็นเป้าใหญ่ๆให้ผมและเพื่อนยิงเล่นๆ พอมันพังแล้วมันระเบิดสะใจดีอะ ผมให้ที่ A แล้วกันครับ เกือบจะ B แล้ว Gunship เครื่องบินที่ติดตั้งปืนกลฟิวชั่นและจรวดที่คุณสามารถพบเจอมันได้ในขณะที่พวกมันกำลังลาดตระเวน มันก็เจอกันที่ฐาน Gunship Facilities ซึ่งคุณจะสามารถพบเจอพวกมันได้ในระดับความยาก hard เป็นต้นไป เมื่อเหล่าผู้เล่นอยู่ในระยะ 150 เมตร จากฐานปล่อยยานของมัน มันก็จะค่อยๆ spawn เกิดครั้งละ 2 ตัว มากสุด 4 ตัวต่อหอคอย ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งอันตรายครับ และเมื่อพวกมันได้พบเห็นคุณ มันก็จะเริ่มบินวนอยู่เหนือเป้าหมาย จากระยะไกล พร้อมกับยิงปืนกล ในบางครั้งมันก็จะยิงจรวดไปด้วย เป็นศัตรูอีกหน่วยหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยครับ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่านอกเหนือจาก gunship มันก็จะมีศัตรูตัวอื่นๆด้วย ที่พวกเราจะต้องเผชิญหน้าไอยานเหล่านี้มันจะเป็นเหมือน
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย
air support ของพวก automaton
ปล่อยกูไว้ทิ้งกูไว้
ไม่ต่างจากที่เราใช้งาน Eagle One เลยครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ให้รีบบุก แล้วก็เอา Hellbomb ใส่ฐานปล่อยยานซะ แต่ถ้ามันหลุดออกมาได้ก็ใช้ปืนหนักๆยิงท่อเลยครับ ปกติผมจะใช้ Recoilless เลยไม่ค่อยรู้ว่ามีปืนอะไรที่ยิงยานพวกนี้ได้ ที่ผมรู้มี Quasar Cannon Spear Railgun แล้วก็ป้อมปืนใหญ่ หลักๆ น่าจะประมาณนี้แหละที่ใช้กันบ่อยๆนะ พวก gunship ผมให้ที่ A ครับ Dropship ยานลำเลียงพลไม่ติดอาวุธที่ทำหน้าที่เป็นตัวแบกของฝ่าย automaton ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เก่งแค่ไหน พวก Huk War Strider Devastator หรือจะเป็นพวกรถถังต่างๆที่ผมเพิ่งได้กล่าวไป หากว่าไม่มียานลำเลียงพล Helldiver อย่างพวกเราก็คงไม่มีศัตรูโหดๆให้สู้กัน โห พูดเหมือนผมต้องไปขอบคุณมันอะแต่ก็นั่นแหละ การปล่อยให้พวกมันขนศัตรูโหดๆมาทิ้งให้เราดูแลเนี่ย ใครมันจะไปยอมวะ ฮะ อาวุธที่เราสามารถสอยยาน dropship ได้ ก็จะเป็นอาวุธเบอร์กระสุนใหญ่ๆ อย่าง Spear Recoilless Quasar อาวุธเหล่านี้สามารถสอยได้หมด รวมถึงป้อมปืนต่อต้านอากาศยานที่เป็น quest สีฟ้าด้วย
ป้อมปืน ตูม
อย่างไรก็ตาม ในบางครั้งถึงเราจะสอยยานมันร่วงได้ แต่ศัตรูที่พ่วงตามมา มันก็ยังไม่ตายสนิทในทันที อาจจะต้องมีซ้ำเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะ Dropship S ครับผม ถึงมันจะไม่มีอาวุธยิงใส่เรา แต่พวกหุ่นที่พวกมันพามาเนี่ย ถือว่าเป็นตัวทำ damage ชั้นดีเลยแหละ Factory Strider โรงงานผลิตหุ่นเคลื่อนที่ได้ เป็นศัตรูที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ของฝั่ง automaton เลย ย้ำนะครับ แค่ในตอนนี้ ในอนาคตก็อาจจะมีซาคุ หรือจะเป็น Gipsy Danger ลงสนามเหมือนกับ Hive Mind ของฝั่งแมลงก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ มันคือหุ่นยนต์ automaton walker ขนาดมหึมา สี่ขาเหมือนกับ AT-AT ที่ตรงใต้คางจะติดตั้งปืนกล Gatling Fusion คู่ ที่มี fire rate สูงมากๆ สูงขนาดที่ว่าสามารถฆ่า Helldiver ให้ตายได้ภายในไม่กี่วินาที แป๊บแป๊บแป๊บผมจะไปยิงท้องมัน ยา และปืนใหญ่ด้านหลังที่ยิงได้อย่างรุนแรง สามารถสังหารเหล่า Helldiver ได้ด้วยการยิงเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น หากว่าโดนยิงเต็มๆ และความสามารถในการสร้างหน่วย Devastator ได้เรื่อยๆเหมือนกับโรงงานอ๋อและในบางด่านก็จะมี Factory Strider ติดตั้ง jammer ด้วยนะครับ แค่เห็นก็ไม่อยากเข้าใกล้แล้ว เป็นศัตรูที่โดดเด่นในเกือบทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโจมตี การป้องกัน หรือแม้กระทั่งการเรียกพวก แต่ถึงอย่างนั้น Helldiver อย่างเราเองก็สามารถต่อกรกับพวกมันได้ หากว่าเตรียมตัวมาดี และมีอาวุธที่ครบครัน ถ้าหากว่าพบเห็นมันเป็นครั้งแรก ก็ให้หาอาวุธอะไรก็ได้ที่โจมตีแรงๆ เน้นอาวุธที่กระสุนเบอร์ใหญ่ๆหน่อย ส่วนตัวผมมักจะชอบใช้อย่าง Recoilless หรือจะเป็นป้อมปืนใหญ่ เล็งยิงไปที่ป้อมปืนบนหลังของมันก่อน ตามด้วยป้อมปืน Gatling 2กระบอกที่ใต้คาง จากนั้นก็ยิงไปที่จุดใดก็ได้ ที่คาดว่า damage จะแรงที่สุด อย่างช่องเล็กๆบนหน้า โคนขา และลำตัว หรือถ้าตำแหน่งของคุณอยู่ใต้ท้องก็ยิงที่ใต้ท้องเลยก็ได้ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของมันเช่นกัน Factory Strider เป็นศัตรูที่ออกแบบมาได้ดีเลย ผมให้ที่ S เลยครับ แต่ในตอนนี้ Tier King ยังไม่มีเลย ถ้าเอา Factory Strider ไปเทียบกับ Hive Mind มันยังเทียบกันไม่ได้ ต้องรอดูในอนาคตครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับพวกหุ่น automaton คลิปนี้มันอาจจะสั้นกว่าพวกแมลงนิดนึงนะครับ เพราะรูปแบบของพวกหุ่นมันจะน้อยกว่า แต่ก็ยังดีครับ ใช้เวลาตัดต่อน้อย ทัน deadline พอดี แถมคืนนี้ Battlefield ก็เปิดให้เล่นด้วย คลิปหน้าที่ผมใบ้ๆก็อาจจะเป็น gadget ใน Battlefield 6 มั้งครับ ระหว่างนี้ขอเวลาเก็บเวลอะไรก่อน ก็ฝั่งผมเองก็ไม่มีอะไรฝากแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ